เอาละวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับคู่จิ้มนะครับผมที่อยู่ใน ROV นะครับผมเป็นคู่ที่เหมือนกัน และมีอะไรที่คล้ายคลึงกันเลยนะครับผมก็เป็นรูปที่ผมก๊อปมาจากในเฟซนะฮะก็ส่วนเครดิตนะฮะก็อยู่ข้างๆแล้วนะครับเขาติดมาให้ คู่จิ้มคู่แรกนะฮะก็เป็นแวลแวนเฮลซิงและไวโอเลตนะครับผมซึ่งแวนเฮลซิงกับไวโอเลตมีอะไรที่คล้ายคลึงกันมากเลยนะฮะก็เหมาะสมแล้วนะฮะคู่นี้นะฮะเพราะเขาถือปืนเหมือนกันนะฮะจบนะฮะ <laughs> คู่ที่สองนะครับเป็นลิปโป้กับเสี่ยวเซียนนะครับผมซึ่งทั้งสองคนนะฮะก็จะเป็นแบบนะก็ดูดีๆนะฮะมันก็เหมือนกันมากเลยนะฮะก็ เขาจัดอันดับได้มาโคตรดีเลยนะฮะอีกเพจเอ้ยเพจที่ผมก๊อปมานะฮะก็ ดูนะฮะ นะถ้ามันช่างเหมือนกันเหลือเกินนะครับผมก็ แค่นี้ คู่ที่สองนะครับเป็นมูรัตและไอรินะครับผมคู่นี้ทั้งสองคนก็มีค่าตัวที่แพงมากนะฮะเปิดตัวมาในประเทศไทยนะฮะก็ทำเอาเทพทูกระเป๋าลีบกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะในกระเป๋าของเทพทูแทบจะหมดตังค์เพราะไอ้สองตัวนี้นะฮะ ไอริก็เปิดตัวมาประมาณหกร้อยคูปอง เอ่อมูรัตเปิดมาเจ็ดร้อยคูปองกว่าๆนะฮะไม่รู้จะแปดร้อยมั้งนะฮะก็แค่นี้คู่ต่อไปนะครับโลกิกับนาตาย่านะครับโลกิกับนาตาย่าก็เป็นสายเวทเหมือนกันเหมือนจะมาแบบควบคู่กันอยู่แล้วนะฮะก็ โลกินะฮะเป็นสามีของนาตาย่านะครับผมซึ่งคือแบบ ทั้งสองคนนี้จะมีเวทที่น่าหมั่นไส้และปวดหัวกันมากเลยทีเดียวนะครับโลกิจะมีเวทที่ล็อกส่วนนาตาย่ามีเวทที่แรงมากนะฮะก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันเลยทีเดียวนะฮะไปดูคู่ต่อไปกันเลยฮะ คู่ต่อไปนะครับก็เป็นเอ่อ อะไรไม่รู้นะครับผมอ่านชื่อมันไม่ออกนะฮะก็อีกคนนึงถือดาบอีกคนนึงถือค้อนนะครับผมก็ เป็นเพราะทาร่าใส่ชุดเกราะลายกระดูกนะครับผมมันถึงได้สมควรที่จะมาเป็นคู่ด้วยกันนะครับผมแต่เรามี รอดูร่างสองของไอตัวกระดูกกันเลยนะฮะก็บอกเลยว่า ถ้าเข้าประเทศไทยกูซื้อแน่นอนนะฮะ ก็อย่างเงี้ยคู่ต่อไปนะฮะเหมือนจะไม่ใช่คู่จิ้มนะฮะเหมือนจะเป็นน้องสาวของยอนนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนะครับบอกเลยนะครับผมน้องสาวของยอนมันเจ็บมันเจ็บมากนะฮะ เจ็บกว่ายอนอีกนะฮะเมื่อออกของดีๆนะฮะหลังจากที่ผมไปดูรีวิวมานะฮะน้องสาวยอนเนี่ยแสบมากเลยนะฮะก็มาไทยกูก็จะซื้อมึงเลยนะฮะกูจะลงทุนนะฮะ คู่ต่อไปนะครับผมก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะฮะทั้งสองตัวนี้อยู่ในสาย fighter นะฮะ กับ assassin นะฮะอยู่ใน assassin เฉยๆมั้งนะครับก็เป็นคู่ที่ ทำงานดีมากนะฮะก็เป็นสายฟาร์มทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะครับผมคือแบบ ตีก็ตีแสบทั้งคู่นะฮะ คู่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโมทอสนะครับกับ วิงวิงอะไรอะ อะไรไม่รู้นะครับผมคือแบบ ทั้งสองคนนี้นะฮะก็เป็นเผ่าเดียวกันนะครับผมคือเผ่ามังกรเลยนะฮะก็เผ่ามังกรกับเผ่าปีศาจเหรอวะก็ไม่เข้าใจนะฮะก็เป็นเผ่าที่คล้ายคลึงกันเลยทีเดียวนะฮะ